สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้คุณตาวิถีไทย สิไป พาไปเบิ่งคนตึกกระดุงเนาะครับเนาะฝนตกยามใด มีคนมาตึกกระดุงผมโน้นี่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เข้าก็เริ่มอยากออกห่วงเลยได้ท่านผู้ชมเอ้ยโอ้โห อ่าเข้าก็เริ่มออกห่วงแล้วนะ มาเบิ่งฝนตก ฝนก็ตกดีแท้ๆนะ เข้าก็ออกห่วงแหละ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่ง ว่าคุณยาย ตาคุณยายเพิ่นยอกระดุงนี่ ได้อยู่บ่นะเอ้ยพุ่นน่ะเข้าก็ออกห่วงเลยเด้ ท่านผู้ชมเอ้ย แต่ว่าน้ำนี่อุดมสมบูรณ์แท้นะ เอออ่านมาแล้วมาแล้วมาเบิ่งโน้มาเบิ่งโน้ เออ คุณยายเพิ่นยอกระดุ้ง นะโอ้โหโอ้ไปไปลงไปเบิ่งท่านผู้ชม อืม อยากลงยากแน่จักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ อึ๊บ เออ ป้าได้อยู่ได้เนาะได้เนาะเออได้การได้การ บาท บาทได้บาทบ่ได้บ่
ได้บาทบ่ได้
เออดีค่ะ เออ
ได้เลย
ได้การ
ถ่ายรูปได้ไหม
ถ่ายรูปเลยแม่คุณยายเพิ่นเว้านี่เด้กำลังมาถ่ายอยู่นี่แหละนี่เด้นี่
เอ้บูถ่ายยายสมบัติตัว
บ่โอ้ พุ่นน่ะ
โอ้ยยังเขาบ่ได้มันบ่ได้
ยามเขาบ่ได้เพิ่นมาถ่าย
ผมจะมายืน
เออ
ไล่เซ็ต
เออโพดแล้วทางพุ่นเพิ่นเก็บกระดุ้งแล้ว อ๋อเปลี่ยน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  เบิ่งโอ้ ได้กระตึกบ่ได้กระตึกเพิ่นเว้ามันม่วน มันม่วนอืม คนหมักตึกคนหมักตึก ป๊าพุ่นน่ะเต็มแย้งของคุณยายอันนี้ ผู้เอ้ยลอยยังเยื่องอยู่ เอา ม่วนเกือบ หันเดฮะ
โอ้ย
โอ้ได้การอยู่ได้
ไปเมื่อแล้วก็
มันที่โพดบ่ฮื้อมันห่างโพดบ่ฮื้อยาย
ห้างบ่ได้ห้างแล้วก็ดุ้งเส้นนึงปลามันเนาะ
เออ เอามาทางนี้เบิ่งอ้ายเบิ่งโน้ผู้ ปาดโธ่ เด้ยเด้ยมานอยู่ได้หันยายเอ้ยฮะ เออ ได้การ ถ่ายไว้เรียบร้อย
ต้องห่วงมัน
เออไวขนาด
คนมักถ่ายเนาะ
คนมักถ่ายคุณน่ะ
ต้องถ่าย
เอ้ย อืมน้ำไหลแห้งอยู่ได้นี่
น้ำลายเลย
เออ
ที่น้ำไม่ได้ลาย
สิได้อันนี้ของยายนี่ย่อเบิ่งแน่ได้อยู่บ่
ได้ ตายก็ไปยอได้ก็ได้
เออ ปอบ่ยายคุณน่ะ แตกครบคบ อืม
แม่เลยว่ากลางกระดุมค่ะ
เออทิโตเบิ่งโน้ท่านผู้ชมเอ้ยพุ่นน่ะ นองคึบคึบมันก็พอยอหาแล้วอันนี้ เนาะ อืม มันพอยอ
พอย่อสำหรับคนบ่มีเวียก
เออ
คนมีเวียกก็ไปทำงานโลด
บทแล้วก็เวียกระเบ้อนี่ เวียกระเบ้ออันนี้ฮะ อืมมาถ่ายทางพี่มันจังเห็นมันจังเห็นหลายๆมันจัง ถ่ายทอดสด อ่ายาย อันนี้เด้เป็นได้ไดอันนี้ยอเบิ่งหนู
ก็ได้อยู่
เห็ดตั้งติยอเบิ่งหนูถ่ายพร้อมยอพร้อมมันก็สิได้อยู่บ่
ลองดู ได้บ่
ลุ้นมึงโอ้ยันบ่ได้บ่คือ
ปลาออกหมดแล้ว
โอ้ยกระดุงมันห่างโพดอันนี้เนาะ
บ่บ่ห้าง
บ่ห่างแต่มัน
รุ่งเส้นสามอ่ะนะ
โอ้ฮันดีฮะ
ไม่พอว่ากระดุ้งห้างโคตรว่าไง
โอ้วางลงก็บ่ได้ของเขาแล้วเป็นโทษและบาดนี้ยายเอ้ย เอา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 
เอาเอายับไปทางหนัก
เอายับไปทางพุ่นบ่
เออเออยับไปทางถูก
อืม โพดแล้วอันยูทูบเบอร์เพิ่นเลยอยากตึกแท้ เห็นกับเจ้าตึกเลยอยากตึกนำ เอา ได้การได้การ
ปลาเขาบ่ให้อีกก็พออยู่ได้ เจ็ดร้อยแปดร้อยแล้วก็ให้เองนะฟ้าขาก็พอ เขาก็บ่ป้า ชื่อน้ำไผ่นะ ซูนนี่สิได้ก็ขาดฟุด
ฮานโอ้ได้การได้การได้การยายเอ้ย เออได้การได้การ
อืม
คือคือคือแบบนี้ ม้วนกึบ